สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับเราจะมาทำทีม Auto ไฮดร้า 11 กัน ซึ่งเราจะได้หาของ 3 off 4 off แบบสบายๆกันครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวละครนะครับ ก็อาจจะต้องปรับขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบโดยการลงทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันครับว่าเราลงยังไงนะครับ ให้มันผ่านแบบ 100% แต่ว่าอาจจะนานนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เรียงแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันจะยืนไม่ไหวครับ แล้วก็มันอาจจะมีโอกาสลื่นนิดๆหน่อยๆ แต่แน่นอนครับว่าจากการทดสอบแล้วมันใช้งานได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ จริงๆผมต้องขอพูดเลยนะครับว่าถ้าปาสคาวผมเป็น C6 นะ มันจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะมากครับ ไม่ก็เป็น C4 นะครับ เพราะว่า damage มันจะโดดขึ้นมากๆครับ เพราะฉะนั้นใน EP นี้อาจจะทุลักทุเลนิดนึงครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ เมื่อเราเติบโตขึ้น มันจะมีการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเรียง skill ใหม่กันแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ดูไปก่อนนะ ดูไปก่อนว่าใช้แบบไหนครับ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปลงเพื่อหาของ 3 off 4 off นะครับ นั่งหา loop นี่ก็งงๆเหมือนกันนะบางทีอ่ะ <laughs> สัก2รอบแล้วกัน เพราะว่าสัก3รอบมันจะนานนะ เพราะรอบหนึ่งก็เกือบ3 นาทีไง
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย ลงโทษประหาร ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ผมอาจจะนั่งเงียบๆนิดนึงนะครับ เพราะผมตั้งใจดูตั้งใจลุ้นครับว่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะอธิบายอะไรเหมือนกันนะครับ
ความมืดอันเปล่งประกาย ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย ลงโทษประหาร
โอเค น่าจะลอยตัวแล้วครับ เพราะว่าเราอมตะแล้ว
เกล็ด พลาดเลยเนี่ยขอเสียงหน่อย
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
รอบที่1นะครับ
ดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นมังกร 11 มังกร 12 นะครับ มังกร 11 กับมังกร 12 นะครับ
ขอเสียงหน่อย
ผมก็จำไม่ได้นะว่าผมไปแอบขโมยของจากตัวละครพวกนี้มาหรือเปล่า ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ เมื่อกี้มานั่งหารูปก็เล่นเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ขโมยนะ เพราะว่าตัวอื่นๆเขาก็ถึกกันนะครับ ตัวอื่นก็ถึกกัน แต่อย่างว่านะถ้าเป็น C6 เล่นง่ายกว่านี้เยอะครับ ไอร่า 11
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย ความมืดอันเปล่งประกาย ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ขอเสียงหน่อย มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ลื่นไหมเนี่ยรอบเนี้ย
ลงโทษประหาร
ไม่ลื่น <laughs> เหมือนจะลื่นเลยนะ สงสัยต้องทำปกคลิปว่าโอกาสแบบ 50-50 50-50 อะ
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย ความมืดอันเปล่งประกาย
ดูจาก damage แล้วถ้าเราทำเลือดเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะน่าจะ chill นะ เพราะว่า
แห้ง
ถ้าเราทำ damage คำนวณวนในการให้มันครบ4ครั้งพอดีอ่ะเราสามารถเพิ่มเลือดขึ้นไปได้อีกนิดนึงนะ
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ
อ่ะโอเค
ขอความเมตตาจากข้า
ประมาณนี้นะครับ ไฮด้า11นะครับ โดยปาสคาล เพียงแค่3ดาวนะครับ เว้ยได้ของสวยด้วยนะครับ อันนี้ มีความเร็วมี crit damage เฮ้ยสวยหมดเลยนี่ อันนี้ให้ใส่ให้นั่นใส่อะอะไรนะไอ วาเนสซ่าป่ะ กับบล็อกอะถ้าบล็อกล้นอะ โอเค ผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เซียน
ภารกิจ
Seven Knights นะครับ
เสร็จสิ้น
ก็เพิ่งมาเล่นภาคนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเปิดในเรื่องของ item ตัวละครให้ดูกันนะครับผม item ของตัวละครที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับอ่ะตัวแรกก่อนเลย นะครับ ตัวพระเอกของเรานะครับปาสคาลนะครับของก็ยังใช้คล้ายๆกับเซตเดิมอยู่นะครับผม
โลกอยู่ในกำมือข้า
เป็นเซต cri ด้วยครับ ไม่ใช่เซตตีบอสนะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟาร์มวัวอยู่นะครับ คุณสบายใจได้ปาสคาลเซต cri นะครับ ลงชั้น 11 ได้นะครับ ประมาณนี้ ดูไอเทมนิดนึงครับ แต่ว่าก็ว่าไม่ได้นะ ก็ออฟมันสวยอ่ะ ก็ออฟมันสวยอ่ะนะครับ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ามันมีเลือดเพิ่มมานั่นแหละ มันเลยทำให้เราไม่ตายนะครับ ตรงเนี้ย ก็สวยสวยก็ได้อ่ะในระดับหนึ่งจริงๆ ถ้าต้องการแรงอ่ะไม่สวย แต่ว่าเมื่อกี้ทำให้มันยืนได้ไงนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของ ไหนนะ บิสกิตก่อน
เป็นไงล่ะ ฝีมือฉัน
นะครับเห็นไหมของยังบวกไม่เสร็จเลยนะครับ เหมือนมาเหมือนเดิมเลย มี skill วันนี้ นะครับ เมื่อกี้ปาสคาวผมมี skill อะไรบ้างอ่ะผมอัพเต็มเลยนะครับมันค่อนข้างดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
โลกอยู่ในกำมือข้า
มันก็เลย <laughs> ต้องเต็มเต็มกันไปนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ ตัว ลูซี่
ลองทำตามฉันดูสิ แบบนี้
แหวนก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ บวก12ทั้งตัวนะครับ ใส่เซตเกาะ ของก็ยังไม่ค่อยสวยครับ อันนี้มีอะไรก็จับใส่ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ถ้าคัดก็อาจจะออกมาดีกว่านี้นะครับ ถ้าคัดของนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นวิกตอเรียนะครับ
มัวลังเลอะไร เจ้าเด็กน้อย
อันนี้ทำพยายามจุดอ่อนให้มันเยอะๆครับ ตอนแรกเอามา combo กับ skill ล่างด้วยครับ แต่หลังจาก combo ไป combo มานะครับ สรุปไม่ได้ใช้ครับ เอาไปยืนเฉยๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครบยังอีวาน
เฮ้ย
ของจะแน่นนิดนึงครับผมของจะแน่นนิดนึงอีวานนะครับ
ออกไปผจญภัยกันไหม
ออกข้างล่างก็ไม่ได้คัดเหมือนกันครับ อันนี้ก็มีอะไรก็หยิบมาใส่นะครับ แค่อัปเกรดเยอะเฉยๆ บล็อกยังไม่ร้อยเลยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของตัวละครที่เอาไว้ ลงไฮด้า11นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยคลิปของมังกรชั้น 11 12 กันออกมาต่อนะครับ ยังก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่แวะชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากร้านเติมเกม junebiko shop ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ